เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 2 กันยายนในช่วงเช้านี้ครับก็ปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตลาดซัมเมอร์ปี 2023 ถึง 24 ซึ่งดีลสุดท้ายที่เราลุ้นกันมานานอย่างดีลของโซฟิยานอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่านั้นสุดท้ายแล้วก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ 100% แมนยูไนเต็ดสามารถดึงตัวอัมราบัตมาร่วมทีมได้แล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัว 1 ซีซั่นและก็เพิ่มออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์ต่อไปครับด้วยกับในช่วงท้ายตลาดนะครับแมนยูไนเต็ดมีการส่งแมตต์ฮาร์กลิฟหัวหน้าฝ่ายเจรจาซื้อขายของสโมสรเดินทางไปยังอิตาลีเพื่อเจรจากับฟิออเรนติน่าโดยตรงกับดีลของอัมราบัตและสุดท้ายก็ตกลงร่วมกันได้สำเร็จนะครับด้วยค่ายืม 10 ล้านยูโรและออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์ต่อไปด้วยหลัก 20 ล้านยูโรและสูงแต่หลัก 25 ล้านยูโรตามผลงานของนักเตะครับทั้งนี้ตัวโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยครับก็ได้ให้สัมภาษณ์แรกกับสโมสรแบบหวานเจี๊ยบเลยครับว่าการได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงนั้นนี่คือสโมสรในฝันและเขาก็เฝ้ารอเวลานี้เท่านั้นครับในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้ตัวโซฟิยานอัมราบัตนะครับได้สัมภาษณ์ฉบับเต็มครั้งแรกกับสโมสรเอาไว้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กลายเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมต้องอดทนรอเพื่อช่วงเวลานี้แต่ผมก็เป็นคนที่รับฟังอย่างใจเย็นเสมอและตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับสโมสรในฝันของผมแล้วผมเป็นนักเตะที่มี passion นะผมอยากที่จะมอบพลังให้กับทีมและผมจะทุ่มเททุกอย่างไปกับทุกสิ่งที่ผมทำให้กับทีมผมรู้ดีเลยนะว่าเอริค เทนฮากชอบทำงานในแบบไหนและเขาต้องการอะไรจากนักเตะของเขาบ้างการสั่งสอนและชี้แนะจากเขานะช่วยผมพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากในช่วงแรกๆของเส้นทางอาชีพของผมผมรู้นะว่าเขาจะช่วยดึงความสามารถผมออกมาได้อย่างเต็มที่มากกว่านี้อีกเพื่อที่จะได้ช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จสูงสุดในซีซั่นนี้ด้วย สำหรับในดีลของโซฟิยานอัมราบัตนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมไว้ว่าทางสโมสรแมนยูไนเต็ดของเราจะจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนให้กับโซฟิยานอัมราบัตนะครับตลอดระยะเวลาสัญญายืมตัวในซีซั่นนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายครับเนื่องจากว่าตัวอัมราบัตนั้นรับค่าเหนื่อยเพียงแค่ราว 30,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นครับณปัจจุบันกับฟิออเรนติน่าซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดของเรานั้นไม่มีปัญหาเลยครับอย่างไรก็ตามใครที่คิดว่าอัมราบัตจะพร้อมลงสนามในเกมลีกสัปดาห์นี้กับอาร์เซนอลเลยนั้นต้องบอกว่ายังไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าต้องรอลงทะเบียนการย้ายทีมระหว่างประเทศซะก่อนตามกฎของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าครับ มาที่ดีลต่อไปเลยนะครับกับดีลประกาศคว้าตัวเซร์คิโอ เรกิลอนแบ็กซ้ายวัย 25 ปีจากสโมสรสเปอร์เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัวตลอดซีซั่นนี้ทั้งนี้สำหรับดีลของเซโกเรกิลอนนะครับก็ต้องบอกว่าย้ายเข้าสู่กองทัพปีศาจแดงของเราในรูปแบบสัญญายืมตัวโดยที่สโมสรนั้นไม่ต้องจ่ายค่ายืมตัวแม้แต่แดงเดียวเลยครับและก็ไม่มีออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์ต่อไปแต่มีพ่วงเงื่อนไขสามารถยกเลิกสัญญาการยืมตัวได้ในช่วงตลาดมกราคมส่วนเรื่องค่าเหนื่อยสโมสรแมนยูไนเต็ดจะเป็นคนแบกค่าเหนื่อยเต็มจำนวนของนักเตะเองนะครับที่หลัก 48,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทั้งนี้เซคิโอเรกิลอนนะครับได้สัมภาษณ์แรกหลังจากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงของเราเอาไว้ว่า ในชีวิตคนเรานะก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสิ่ง และโอกาสในการย้ายมาเป็นตัวแทนของสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้สโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันโด่งดังแบบนี้คือโอกาสที่ผมปฏิเสธไม่ลง ผมทราบว่าผู้จัดการทีมต้องการอะไรจากผมบ้างหลังจากได้คุยกันแล้ว และผมก็พร้อมที่จะช่วยในส่วนของผมเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จให้เต็มที่ในซีซั่นนี้ ผมมั่นใจว่าผมจะสามารถช่วยแมนยูไนเต็ดได้นะในซีซั่นนี้นะ และผมก็พร้อมที่จะสู้เพื่อทีมทีมนี้อย่างเต็มที่ และแสดงคุณภาพของผมให้กับทุกคนได้เห็นว่าผมนะยอดเยี่ยมแค่ไหน จากดีลของเซร์คิโอ เรกิลอนนะครับเรามาต่อที่อีกหนึ่งดีลเลยครับกับดีลเซ็นสัญญากับจอห์นนี่อีแวนปราการหลังตัวเก่าวัย 35 ปี โดยสโมสรนะครับเซ็นสัญญาระยะเวลา 1 ปีด้วยกันครับทั้งนี้หลังจากจบประการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับทีมนะครับจอห์นนี่อีแวนก็ได้สัมภาษณ์กับการกลับมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในรอบกว่า 10 ปีเอาไว้ว่า ผมรู้สึกยินดีอย่างมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดสโมสรที่ผมรู้สึกเป็นเหมือนบ้านมาโดยตลอดสโมสรนี้กับแฟนบอลช่วยขัดเกลาความเป็นคนและก็เป็นนักเตะของผมมาตั้งแต่อายุ 15 แล้ว และผมก็ยินดีที่ได้กลับมาสู่จุดเริ่มต้น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ และก็ต้องบอกว่าทีมชุดปัจจุบันของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์จริงๆ ผมรู้สึกสนุกอย่างยิ่งเลยนะกับการได้ทำงานร่วมกับกุนซือและก็สตาฟโค้ชมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นปรีซีซั่นและผมก็ตั้งตารอที่จะช่วยเหลือทีมชุดนี้ให้ประสบความสำเร็จไปกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้แล้วสำหรับในดีลของจอห์นนี่อีแวนนะครับก็ต้องบอกว่าตัวอีแวนน่ะเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสรด้วยเขาก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2007 แล้วนะครับก่อนที่จะผ่านการลงสนามไปมากกว่า 198 เกม และตลอดระยะเวลาในการค้าแข่งกับทีมในช่วงก่อนนะครับจอห์นนี่อีแวนน่ะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 3 สมัยลีกคัพ 2 สมัย และก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัยครับจากดีลการย้ายเข้าของสโมสรในช่วงท้ายตลาดนักเตะนะครับเรามาดูที่ดีลย้ายออกกันบ้าง เริ่มที่ดีลของเมสันกรีนวูดนะครับซึ่งตอนนี้ได้ที่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสโมสรแมนยูไนเต็ดนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ปล่อยตัวเมสันกรีนวูดให้กับสโมสรเกตาเฟ่ทีมจากสเปนยืมตัวใช้งานจนจบซีซั่นนี้ครับโดยทั้งนี้สโมสรเกตาเฟ่ไม่ต้องจ่ายค่ายืมตัวและทางสโมสรแมนยูไนเต็ดของเรานะครับจะเป็นฝ่ายแบกค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ของเมสันกรีนวูดเองซึ่งปัจจุบันรับอยู่ที่ราว 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และจากแถลงการของสโมสรนะครับได้ระบุกับเรื่องของเมสันกรีนวูดเอาไว้ว่าเมสันกรีนวูดเซ็นสัญญากับสโมสรเกตาเฟ่ในลาลีกาแล้วด้วยสัญญายืมตัวทั้งซีซั่นการย้ายทีมครั้งนี้ทำให้เมสันกรีนวูดจะได้เริ่มต้นชนะอาชีพค้าแข้งของเขาขึ้นมาใหม่ด้วยห่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรจะยังคงให้การสนับสนุนเมสันกรีนวูดและครอบครัวของเขาอย่างเต็มที่ต่อไปตลอดช่วงการเปลี่ยนแปลงของเขานี้ข่าวต่อมานะครับกับการปล่อยตัวเจ้าหนูชาลีแม็กนิวกองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีของสโมสรให้กับทีมสตีฟเนจจากลีกวันยืมตัวใช้งานจนจบซีซั่นนี้ครับสำหรับเจ้าหนูชาลีแม็กนิวนะครับหลายคนก็น่าจะจำกันได้นักเตะคนนี้แหละครับที่ยิงไปถึง 600 ประตูในระดับทีมอะคาเดมี่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงของเราในปี 2020 ทั้งนี้ตัวชาลีแม็กนิวนะครับได้ลงสนามเดบิวต์เกมชุดใหญ่ให้กับกองทัพปีศาจแดงของเรามาแล้วเมื่อช่วงปีก่อน ในเกมยูโรปาลีกนะเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดที่เราแพ้ไป 1-0 ครับจากดีลของเจ้าหนูชาลีแม็กนิวนะครับเรามาต่อที่ดีลของอัลบาโร ฟาร์นันเดสอีกหนึ่งแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 20 ปีของเรากันบ้างโดยสโมสรแมนยูไนเต็ดนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ปล่อยตัวอัลบาโร ฟาร์นันเดสให้กับสโมสรกรานาดาทีมจากสเปนยืมตัวใช้งานจนจบซีซั่นนี้ ส่วนในเรื่องของสัญญานะครับมีแค่สัญญายืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดพ่วงเข้าไปแต่อย่างใดครับเนื่องจากก็อย่างที่บอกไปว่าสโมสรมองว่าอัลบาโร ฟาร์นันเดสน่ะเป็นอนาคตของสโมสรในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยครับข่าวต่อมานะครับกับ 2 นักเตะอย่างเอริกบายี่และก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่งเชื่อกันว่าทั้ง 2 รายนะไม่ได้อยู่ในการทำทีมของเอริค เทนฮากในซีซั่นนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะไม่สามารถหาสโมสรลงได้ทันนะครับกับช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือกับทั้งสโมสรลองจากลีกเอิงและก็เรอัลโซเซดาจากสเปนก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถตกลงกันได้นะครับซึ่งในส่วนของสโมสรลองนะมีโอกาสมากที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าว่าตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกเลือกจะไม่ย้ายไปสำหรับในรายของเอริกบายี่นะครับถึงแม้ว่าในช่วงก่อนหน้าจะมีหลายสโมสรให้ความสนใจ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีสโมสรไหนอยู่ในการเจรจาในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะเลยครับสำหรับข่าวในช่วงเช้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในข่าวรอบค่ำผมจะมาสรุปยอดว่ากับตลาดรอบซัมเมอร์นี้นักเตะย้ายเข้าย้ายออกมีใครบ้างครับย้ายเข้าเราใช้เงินเท่าไหร่และกับดีลย้ายออกเราได้เงินเข้าสโมสรมาเท่าไหร่ด้วยครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม